สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่หกพฤษภาคมนะครับกับจันทร์พุธศุกร์ โคก กับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะอ่าหวยลาวพัฒนานะครับ เดินมีคนที่แล้วโดนมันฆ่าอีกแล้วนะไม่ค่อยสวยเลยหวยลาวพัฒนา ทำยังไงกับมันดีเนี่ย พยายามปรับสูตรสู้แต่ว่ามันสู้กลับ นะแต่ก็บ่ย่านดอกสู ข่อยบักย่านเจ้าดอกเด้อ มาเป็นหยังข่อยสู้ตายแม่นบ่ เก้าหกแปดสามเก้างวดที่แล้วนะครับเด่น แล้ววันนี้ขอดึงเด่นตัวเดียวเหมือนเดิมเนาะเปรี้ยวเยี่ยวแตกอะหวยลาวมากเนาะ วางเลขถูกนี่ดีใจเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าชนะหวยลาว ได้ ลาวพัฒนานะครับเรารวมไม่เท่าไหร่แต่ลาวพัฒนานี่ กูแค้นปะ แค้นว่าสูว่าสั้น เด่นเก้านะครับเก้ากับเก้าศูนย์ครับเก้าหนึ่งนะเก้าสอง เก้าสาม ติดเก้าสี่ไว้หน่อยนะเออเก้าสี่นี่ เผื่อไว้นะครับเอาเป็นว่าเด่นเก้าเน้นเก้านะครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่หลักร้อยนะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ หก เจ็ดครับ หลักร้อยเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เนาะ แอดขอเน้นนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่เนาะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่นะ สำหรับชุดบนนะครับร่างใส่สามนะครับก็จะเป็น ล่างนะครับชุดเดียวคือสามเจ็ด ใส่วนไปครับสามเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็สามเจ็ด เก้าสี่นะเจ็ดเก้าสี่นะครับทะเบียนรถ แมงกะไซของแอดแทนนะครับออกบ่อยมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้พิจารณาสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม สำหรับผู้ติดตามเนาะที่ยังติดตามหวยลาวแอดแทนอยู่ไม่ทิ้งกันไปนะครับถ้ายังไงก็ขอให้โชคดีสามตัวแตกในวันนี้เนาะใครจะไปรู้ถ้าอยู่ดีๆมันมาแตกสามตัวสี่ตัวเผลอๆไปนะครับก็โม้หนักมากขั้นเทพนะเอาเป็นว่าให้มันมาเถอะมาสักตัวก็ยังดีโชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวของแอดมินแทนกับช่องแทนเธอเติมเทิงหวยลาวไทย